มาต่อกันกับระยะทางลูปที่เหลือ ซึ่งตอนเนี้ยเรากำลังจะมุ่งหน้ากันไปที่ท่าหลังนะ เมืองนากาย แขวงคำม่วน ซึ่งท่าหลังอ่ะก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลราวๆสัก 700 เมตรได้ ก็เลยทำให้เราต้องขึ้นเขากันนะ ซึ่งระหว่างทางอ่ะก็โคตรสวยตามเคยเลย
Now I got someone to embrace. From the day you stole my heart, I never ever want to be apart.
เนี่ยเรามาถึงกันละ อากาศโคตรเย็นเลย แล้ว feel good มากเลย แล้วก็ได้เวลาหาที่พักกัน ซึ่งเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งครั้งนะที่ผมได้ทบทวนกับตัวเองเนี่ย เพราะว่าได้อยู่กับตัวเองยาวๆเลย ในระยะทางที่ขับมา และถ้าอยากรู้ว่าทบทวนหนักแค่ไหนอ่ะ เจอกันได้ที่บ้านแดงนะ
Can you feel it? Oh, don't you feel the time coming?
ดูเนี่ยรอดูว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปไหนจะจบที่ตรงไหนพรุ่งนี้ ไว้เดี๋ยวว่ากัน